ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่
ดอท คอม
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
เรื่องราวใน เอ็ม วี เนี่ยมันเป็นยังไงที่ต่างจากหนังยังไง
ก็คือภาพยนตร์ชื่อเรื่องฤดูที่ฉันเหงาเราใช้เพลง อะไรครับ โอเค โอเคครับผมก็ภาพยนตร์เรื่องฤดูชื่อเรื่องฤดูที่ฉันเหงานะครับผมก็ใช้เพลงนี้เลยครับชื่อเพลงฤดูที่ฉันเหงาก็เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับผมก็มิวสิกวิดีโอเราอันนี้เราก็จะเล่าเกี่ยวกับความเหงาผ่านสายฝนนะครับก็อย่างที่เพลงได้ได้ได้บอกไปครับ
ครับความพิเศษมีอะไรบ้างครับที่ในครั้งนี้ เอ็ม วี เรา
คือความพิเศษผมว่ามันต้องเป็นเรื่องที่บทเพลงเลยครับตัวตัวเพลงเลยครับคือเพลงนี้ฤดูฉันเหงามีเวอร์ชันที่ฟลัวทำไว้อยู่แล้วนะครับที่ทุกคนคงรู้จักกันดีแต่ว่าอย่างเพลงนี้ที่เราถ่ายกันเป็นอีกมุมมองหนึ่งซึ่งมีโตมาช่วยเล่ามุมมองนั้นโตพูด
ครับผมก็สำหรับเพลงฤดูที่ฉันเหงาครับก็แดนมันบอกว่าอยากให้ทำเป็นเวอร์ชันที่แบบเหงาจริงๆแล้วก็มีแบบเปียโนตัวเดียวกับสายฝนนะครับผมก็เลยเรียบเรียงใหม่ออกมาแล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ทุกคนน่าชอบนะเพราะว่ามันเป็นอธิบายปกติเราได้ยินเพลงฤดูที่ฉันเหงาเนี่ยเป็นแบบร็อก
ครับ
เพลงนี้คราวนี้จะเป็นเปียโนแบบเป็นเพลงแบบเปียโน ballad ช้าๆเหงาๆแล้วก็
ฟังเศร้ามาก
ซึ่งจะฟัง dark มากแล้วก็ร้องด้วยเจ้าตัวเขาเองด้วยเจ้าตัวยังบอกว่าเป็นเวอร์ชันที่ dark ที่สุดเขาเองอาจจะไม่ไม่ค่อยไม่กล้าฟังต้องถามต้องถามถามถามเจ้าตัวถามเจ้าตัว
ก็ พอโตทำดนตรีมาเราฟังแล้วพอเราร้องเองเรารู้สึกว่าโอ้โหเวอร์ชันนี้มันมันหดหู่อ่ะมันมันมันเหงาแบบเหงาจับใจเลยแล้วก็ร้องยากมากเพราะว่า อันที่ร้องไว้เวลาเราร้องเสียงสูงเราก็ร้องร้องเต็มเต็มไปเลยแต่คราวนี้มันเหลือเปียโนตัวเดียวเราก็ต้องร้องให้เบาลงแล้วก็ เน้นที่อารมณ์มากขึ้นก็เลยค่อนข้างยากแต่ว่าท้าทายดี
นี่คือร้องใหม่เลย
ร้องใหม่หมดเลยครับ เป็นเวอร์ชั่นพิเศษสำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ถามว่าเพลงนี้มันมาก่อนหรือชื่อเรื่องนี้มาก่อนหรืออะไรยังไง
เอ่อตอนนั้นเป็นช่วงจังหวะที่ผมกำลัง ทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วครับกำลังจะ หาชื่อภาพยนตร์ครับกำลังหาชื่อหนังแล้วก็คือในระหว่างที่ไปดู location กำลังจะถ่ายทำกันเนี่ยผมก็เปิดเพลงนี้ฟังกันในรถนะครับแล้วก็แบบผมกำลังอยากได้เพลงที่เป็นไอ้ทำอยากได้ชื่อหนังที่ ที่เป็นเป็นหนังรักนี่แหละแต่ว่าไม่พูดถึงคำว่ารักแล้วก็เป็นหนังฝนที่ไม่พูดไม่ใช้คำว่าฝนในชื่อซึ่งฤดูที่ฉันเหงาคือใช่หมดเลยครับคือเป็นเกี่ยวกับความรู้สึกเกี่ยวกับฝนแล้วก็เป็นเป็นความรักที่ในชื่อนั้นก็ไม่มีรักเลยก็เลยตัดสินใจว่าจะเอาเพลงนี้เป็นเพลงประกอบแล้วก็ตัดสินใจอีกในเวลาถัดมาว่าใช้ชื่อหนังชื่อนี้เลย ดีกว่าครับก็เหมาะสมที่สุดแล้วครับ
ที่ต้นฉบับเราได้เอาเพลงเรามาเป็นชื่อหนังด้วย
โอ้โหรู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ เพลงนี้เก่าแล้วจริงๆแล้วก็พอ รู้ว่าแดนจะเอามาทำเป็นหนังแล้วเพลงนี้ก็กลับมาดังใหม่อีกครั้งเราก็รู้สึกยินดีแล้วก็ ภูมิใจที่เพลงที่เราแต่งไว้นะมันมีมันมีประโยชน์มันทำให้คนฟังเกิดความรู้สึกที่ดีหรือว่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่มีคนเอาเอาเพลงของเราไปทำเป็นหนังแล้วก็เป็นชื่อหนังด้วยเป็นเกียรติมากครับ
อย่างวันนี้จะมีเข้าซีนในถ่าย เอ็ม วี ด้วยไหมคะ
อ๋อมีมีครับแต่ยังไม่รู้ว่าทำอะไรเหมือนกันก็คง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 ยืนคงยืนร้องครับ
พี่พี่แดน
อ่ะเดี๋ยวให้พี่แดน
ถามเรื่องหนังนิดนึงพี่ตอนนี้ใกล้วันที่ฉายแล้วเป็นไงเราตื่นเต้นไหม
ครับ ก็ไม่ครับเราก็ทำทุกอย่างดีสุดตอนนี้ตัดต่อเสร็จหมดแล้วฮะก็เหลือทำสีแล้วก็เรื่องการทำสกอร์เท่านั้นเองครับ
ครับตัดต่อมาเสร็จแล้วโอเคพอใจกับหนังตัวเองขนาด
ผมโอเคนะครับโอเคโอเคโอเคมากเท่าที่จะทำได้แล้วจริงๆครับครับ
พร้อมฉายเต็มที่ตอนนี้
เอ่อพร้อมครับ <laughs> พร้อมคือฉายไปก่อนก็ได้ครับตอนนี้ก็ฉายแบบเวอร์ชันไม่มีเสียงก่อนก็ได้ <laughs> พร้อมมากครับ
ตอนนี้มีตรงไหนน่าห่วงอยู่บ้างไหมครับพี่
ตอนนี้อะฮะตอนนี้ไม่มีแล้วครับก็ ไม่มีครับพร้อมมากครับ
อืม
ครับ
โอเคครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PRvariety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว